การบ้านที่จะส่งวันนี้ก็ปิดศีลกินนอกมื้อค่ะ ที่บอกว่าเมื่อได้ไปช่วยค่ายที่สันติค่ะ ขณะที่ กำลังนั่งอ่านปากอยู่ค่ะ ก็มีผู้เข้าค่ายท่านหนึ่งมาบอกว่า มีทุเรียนมาฝากค่ะ กิเลสมันให้ฟังมันก็ดีใจค่ะ แล้วพี่น้องที่นั่งตำกันอยู่ค่ะ เขาบอกว่าหยุดตำก่อน มากินทุเรียนกันก่อน เพราะทุเรียนมันแกะเม็ดมาแล้วค่ะ ตอนนั้นก็มีธุระจะไปข้างไปไปซื้อของค่ะ แล้วกิเลสมันก็กลัวว่าทุเรียนจะหมดค่ะ ก็เลยบอกว่าบอกมันว่าหมดก็หมด ไม่ได้กินก็ไม่ได้กินที ข้าจะได้ไม่ต้องกินตอนเช้า แต่พอกลับมาทุเรียนมันก็ยังเหลืออยู่กับมันก็ได้กินสมใจกับคุรุ แล้วพอสายหน่อยหนึ่งประมาณเก้าโมง ก็จะไปหาผลไม้มากินต่อค่ะ เพราะว่าจะได้อยู่ในมื้อจะได้ไม่ผิดศีลค่ะ แต่พอกินมะละกอไปชิ้นหนึ่งก็มีพี่น้องให้ช่วย หั่น ปักต่อค่ะ มันก็เลยไม่ได้กินกับคุณรู้ไปอีกกินอีกทีก็สิบเอ็ดโมงแล้ว มันเลยปิดศีลไปค่ะ พอสิบเอ็ดโมงมันก็จะเต็มเลยค่ะคุณรู้อาหารมันมีหลายอย่างมันกินหมดทุกอย่างค่ะคุณรู้แล้วก็ มันก็ ช่วงบ่ายก็กลับมากับคุณรู้มันก็มาสรุป พอตื่นเช้าขึ้นมามันก็ไม่ไหวกับคุณรู้ปวดเอวปวดสะโพกค่ะคุณรู้ ประมาณนี้ค่ะ ช่วยชี้แนะให้ปัญญาด้วยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
อ้าว สาธุค่ะ อยากได้อะไร ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย หืม
มันก็จะมาสารภาพว่ามันทำศีลมื้อเดียวไม่ได้กับคุณรู้ มันก็จะเริ่มต้นพัฒนาตัวเองใหม่ค่ะ
เออ ทำศีลมื้อเดียวไม่ได้แล้วไง
มันก็รู้สึกว่ามันมันไม่ดีเพราะว่ามันก็เคยตกลงกับน้องกูไว้ว่าเราจะสู้ศีลมื้อเดียวไปด้วยกันกับคุณลุแต่มันทำพลาดเองแล้วค่ะอืม
ทำศีลมื้อเดียวไม่ได้ เวลาพี่น้องทำศีลมื้อเดียวไม่ได้นะ พี่น้องอย่าจับแต่ศีลมื้อเดียวนะ มันมีเหตุอะไร อะไรจูงใจ อะไรอยากอะไร มันถึงทำมื้อเดียวไม่ได้ ต้องสโคปไปตรงนั้นด้วยนะ อยากอะไรถึงทำมื้อเดียวไม่ได้ ถึงเป็นเหตุปัจจัยให้หนึ่งมื้อไปไม่ได้ เออ มันมีตัวอยากอะไร มันต้องมีตัวอยากนะ ถ้ามันไม่มีตัวอยากมันกินมื้อเดียวอยู่แล้ว แต่มันมีตัวอยาก
นั่นเริ่ม
ดึง ดึงหูออกเห็นเปล่า ดึงหูออกจากมื้อเดียว ตัวไหนที่มันดึงหูเราออกจากมื้อเดียว
เริ่มแรกมันก็อยากกินทุเรียนกับคุณลูก
เออเห็นไหม
อืม
มันมีตัวอยาก ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ต้องฝึกนะพี่น้อง พี่น้องตั้งศีลกินมื้อเดียวแต่ตัวที่ทำให้พี่น้องกินมื้อเดียวไม่ได้ตัวนี้แหละที่มันดึงหูพี่น้องออกนี่แหละ ตัวนี้ก็ต้องฝึกอ่านเข้าไปด้วยนะ ไม่ใช่ไปอ่านแต่มื้อเดียวมื้อเดียว อ่านด้วยมีอะไรวะ ตัวไหนที่มันดึงหูเราออกจากมื้อเดียววะ ตัวอยากกินทุเรียนเออนะมันอยากมากอยากน้อยอยากขนาดไหน โอ้มันอยากเรามาก มันอยากแหละแต่ว่าเราก็เบรกได้ถูกไหมพี่นิดเบรกได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ล้างได้หรอกแต่ว่าเบรกได้แต่ไม่ได้ล้างได้ก็อยากอยู่แต่พลากถูกไหม
เบรกได้ ค่ะ ค่ะแต่มันก็กลับมากินรอบสองค่ะคุณลูก
เออพลากออกไปเห็นไหม ก็ถือว่าได้อยู่นะพลากออกไปยังล้างไม่ได้พลากออกไป นะแล้วก็กลับมากินใหม่ กิ๊บเองก็พลากนะคะ พลากเหมือนกัน กับทุเรียนนี่แหละ พลากกิเลสหรอก <laughs> กิเลสมันอยากกินเหมือนกัน นะคะมีอำนาจในการกิน มีอำนาจในการหามามีอำนาจในการซื้อ แต่เราเบรกเบรกอำนาจนั้นได้ ด้วยการไม่กินนะคะด้วยการพลากด้วยการไปที่อื่นหรือด้วยการฝึกลดละเลิกอันนี้ก็ถือว่าความก้าวหน้านะกิ๊บเองก็กำลังทำอยู่นะคะ เออมีอำนาจในการซื้อกิน มีอำนาจในการเห็นแต่เราไม่กิน รู้สึกว่ากิ๊บกิ๊บรู้สึกว่า กิ๊บวุ่นวายยังไงไม่รู้อะ เรารู้สึกว่าช่วงนั้นอะเราติดทุเรียนอะแล้วเรารู้สึกชีวิตทำไมชีวิตกูวุ่นวายแบบนี้วะ ใครกินทุเรียนแล้วรู้สึกวุ่นวายเหมือนกิ๊บไหม ใครอยากกินทุเรียนแล้วรู้สึกวุ่นวายว้าวุ่นไหมรู้สึกไหม รู้สึกจิตใจว้าวุ่นรู้สึกร่างกายรู้สึกเหตุการณ์ว้าวุ่นและวุ่นวายไปหมดเลย รู้สึกไหมทุกคนใครใครกินบ้างใครเคยกิน
ขอโอกาสค่ะคุณลูก
หรือว่ารู้สึกเงียบสงบดี อาเชิญเลยค่ะ
เมื่อเมื่อวานแอดก็กินนะแต่ก็ไม่ว้าวุ่นไม่อะไรอ่ะก็กินแค่ครึ่งเม็ด แล้วก็แบ่งครึ่งเม็ดไปให้พี่อีกท่านหนึ่งนะคะ
อ่า อ่านเปล่าถ้าไม่อ่านจะไม่เจอนะ
ก็อ่าน ก็อ่านรู้รู้ว่าได้กินรู้รู้ รู้ว่าเออมันได้กินแล้วมันก็พอแล้วนะคะคุณลูก
นั่นแหละวุ่นวายวุ่นวายใจนะที่พูดเนี่ย <laughs> อ่านนะทุกคนเวลาเราอยากอะไรมากๆแล้วเราสู้มันไม่ได้ ว้าวุ่นไหม เอาเรื่องอื่นก็ช่างแหละไม่ใช่ทุไม่ใช่ทุเรียนอย่างเดียวเยอะอย่างอื่นเลยที่พี่น้อง
อ๋อถ้าสู้มันไม่ได้
อยากกินมันมากๆ
ว้าวุ่นค่ะ
แล้วว้าวุ่นค่ะ
แล้ว แล้วมันเที่ยว
ว้าวุ่น
เที่ยววนเที่ยวเวียนอยู่แล้วล้างมันไม่ออกสักทีแล้วพี่น้องรู้สึกว่ามันว้าวุ่นมันวุ่นวายไหมกับไอ้ที่เที่ยวเที่ยวดูอยู่เนี่ย ไอ้เที่ยวเวียนอยู่กับไอ้เนี่ย
ว้าวุ่น
ว้าวุ่นวุ่นวายค่ะ
ว้าวุ่นวุ่นวายมากเลยค่ะ
ว้าวุ่นมากค่ะ
ต้องกินให้ได้
ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ
ครั้งนี้ไม่ได้ก็ครั้งหน้าครั้งหน้าไม่ได้ก็ครั้งโน้นใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคุณลูก
เออกิ๊บรู้สึกนะ กิ๊บรู้สึกว่ากิ๊บว้าวุ่นมากเลย กับเอเอทุเรียนเนี่ย เออทุเรียนเป็นผัสสะนะ แต่ไอตัวว้าวุ่นนี่คือความอยากของเรานี่แหละพอเราอยากเนี่ยอยากเนี่ยมันนิ่งเฉยๆได้ไหม พอมันอยากมากแล้วมันนิ่งเฉยๆได้ไหม
นิ่งไม่ได้ค่ะกระวนกระวาย
มัน จะไปหามากิน
เออมันกระวนกระวาย พอมันกระวนกระวายแล้วเป็นไงใจเราก็ร้อนรนกระวนกระวายแล้วเหตุการณ์ต่างๆที่มากระทบเป็นไง สังเกตนะ
สู้ไม่ค่อยได้หรอกค่ะ
นะ พอตัววุ่นวายนี่คือเราถูกไหมมันว้าวุ่นแล้วมันวุ่นวาย
ถูกค่ะ
ดังดังนั้นพอมันว้าวุ่นแล้วมันวุ่นวายนี่มันจะใจเย็นหรือมันใจร้อน
ใจร้อนค่ะ
จ้า
เออกิ๊บจับความรู้สึกได้อะเวลาอยากกินทุเรียนทีไร ทำไมว้าวุ่นและวุ่นวายขนาดนี้วะ แล้วก็ร้อนรนแล้วก็ใจร้อนโอ้ความสงบร่มเย็นที่เรามีมันหายไป มันหายไปยังไงไม่รู้โอ้เรารู้สึกว่าเรา ไม่โอเคกับความรู้สึกนี้เลยอะนะมันไม่ใช่เราอะ เลยพักหนึ่งแล้ว พักหนึ่งแล้วไม่กินไปตลาดทีไรก็ก็ขายนะช่วงนี้ทุเรียนขาย อ่าเต็มท้องตลาดเลยนะ ลูกเล็กลูกใหญ่ นะคะเกรด A เกรด B เกรดพรีเมียมอะไรเต็มไปหมดเลย โอ้ยเมื่อก่อนมัน มันว้าวุ่นอ่ะมันวิ่งเข้าใส่น่ะ วิ่งเข้าใส่แล้วก็เลือกไง เลือกอ่ะคิดว่าจะเลือกลูกอ่อนๆเลยเลือกลูกเหลืองจัดๆแก่ๆเลือกอันไหน ฮะเวลากินอ่ะ
หาลูกอยากจะแก่ๆที่ดีที่สุดกับคุณลูก
<laughs> ว้าวุ่นไหม ว้าวุ่นไปถึงแม่ค้าไหมเวลาจะซื้อ โอ้ลูกนี้อ่อนไปเขาเลือกให้ก็ไม่เอานะ ขอแก่ๆจัดๆได้ไหมอันนี้สุกไป อันนี้สุกน้อยอันนี้แข็งไปเป็นไง <laughs> ว้าวุ่นไหม
ค่ะถึงไหมคะ
ว้าวุ่นถึงแม่ค้าไหม ฮะ เวลาไปซื้อวุ่นวายถึงแม่ค้าไหมทุกคน ที่ซื้อเป็นลูกนะไม่ใช่ซื้อเป็นแพ็คถ้าซื้อเป็นแพ็คมันจิ้มได้ <laughs> กรณีซื้อเป็นลูกมันจิ้มไม่ได้ เรารู้สึกว่าตัวตัววุ่นวายอยู่ที่เราอ่ะไม่ใช่แม่ค้านะแต่พอตัวเราเนี่ยวุ่นวาย เนี่ยวุ่นวายกับกิเลสที่อยากกินทุเรียนนี่แหละ มันวุ่นวายไปถึงพ่อค้าแม่ค้า อ่าวุ่นวายไปถึงที่นั่งกินอีกจะไปกินตรงไหน วุ่นวายไหม
วุ่นวายค่ะคุณลูก
เออพี่น้องอยู่บ้านนะไม่รู้สึกเท่าไหร่หรอกแต่พี่น้องอยู่ศูนย์เนาะพี่น้องจะไปนั่งกินตรงไหนของศูนย์
วุ่นวายไปหมด
หน้าโต๊ะอาหารเลยค่ะคุณลุ
อ่ะ เออวุ่นวายมากเลยซื้อก็วุ่นวายอยากก็วุ่นวายที่นั่งกินก็วุ่นวายกินเสร็จก็วุ่นวายอีกนะ ร้อนรนระอุเลย เรารู้สึกว่า มันขนาดนี้เลยเหรอวะมันวุ่นวายมากเลยกับการอยากกินทุเรียน คิดเลยไม่กินอยู่พักหนึ่งแล้ว นะคะ ทีนี้เห็นตัวเองก็ไม่สบายครูบาอาจารย์ก็ป่วย ช่วงที่เรากินทุเรียนพอดีโอ้เราวุ่นวายมากสะเทือนไปถึงผู้คนเลย เราก็เลย มัน รู้สึกว่าโอ้ มันใช่ความอร่อยเหรอทำไมอร่อยมัน มันอร่อยมันหลอกอ่ะอร่อยมันหลอกกิ๊บแต่ไอ้วุ่นวายนี่ของจริงไหม ที่เห็นเห็นอ่ะ ของจริงไหม
ของจริงค่ะ
ของจริงค่ะ
เออสังเกตนะเวลาพี่น้องติดอะไรก็ช่างเนี่ยพี่น้องอาจจะไม่ได้ติดทุเรียน พี่น้องมีกิเลสกับอะไรอ่ะพี่น้องรู้สึกว่ามันว้าวุ่นและวุ่นวายไหมเหมือนที่พี่นิดมีกิเลสกับรถนี่แหละ วุ่นวายไหม ซ่อมรถอะไรของพี่นิด
วุ่นวายครับ วุ่นวายครับทุกเรื่องเลยครับ
วุ่นวายไหม
วุ่นวายค่ะ ร้อนรุ่มร้อนรน อยากมาก
ร้อนรุ่มร้อนรนสังเกตอ่านอ่านใจตัวเองดีๆนะกิฟรู้สึกว่าโอ้มันไม่ใช่กิฟแต่ว่าพอมันมีเกิดขึ้นเฮ้ยมัน
ๆ
ปกติเราไม่ได้เราไม่ได้วุ่นวายนะแต่เราเลยรู้สึกว่าโอ้มันมันไม่ใช่เราอะชีวิตเราไม่ได้วุ่นวายแบบเนี้ย เออแต่พอมาไอ้นี่มาโอ้มันเลยรู้สึกวุ่นวาย แล้วชีวิตเราสงบสงบร่มเย็นเป็นสุขอารมณ์ดีๆอยู่แต่พอกิเลสเข้าเนี่ยนะมันวุ่นวายมากเลย เราเลยรู้สึกว่าอะไรที่มัน มันไม่ใช่เราอ่ะเราไม่ต้องการความวุ่นวายอ่ะ <laughs> เอาใครฟังแล้วเป็นไงใครจะพูดอะไร คุณอาจจะไม่ได้ติดทุเรียนนะ คนติดอย่างอื่นที่วุ่นวายอยู่อ่ะคนวุ่นวายเรื่องอะไรอยู่ล่ะ
ขอโอกาสค่ะ
<laughs> เอาเลยค่ะ
ตอนที่วุ่นวายเรื่องพี่สะใภ้อะค่ะ มันอยากให้เขาไปทำงาน มันอยากให้เขาหายขี้เกียจ แล้วมันก็วุ่นวาย มันฟุ้งซ่านคิดแต่เรื่องนี้ทั้งวี่ทั้งวัน คิดทุกวันหลายวันค่ะ ใจก็ไม่สงบ ฟุ้งซ่าน มีความหงุดหงิดเร่าร้อน แล้วทีนี้พอ ก็เลยสอนมันวางใจค่ะ ว่า ถ้าความขี้เกียจของเขาทำให้เองทุกข์น่ะ เองต้องทุกข์ตั้งแต่ที่เองยังไม่รู้ เพราะว่าเขาขี้เกียจมาตั้งแต่เด็กแต่น้อย เองก็ต้องทุกข์ตั้งแต่ ตั้งแต่เองยังไม่รู้ แต่ตอนนี้ทำไมเองเพิ่งมาทุกข์ พอเองรู้เองเห็นพฤติกรรมแล้วเองมาทุกข์ก็แสดงว่าเองไปเอามาทุกข์เอง มันไม่ใช่เกี่ยวกับเขา เองไปเอามาทุกข์เอง แล้วก็เลยวางใจค่ะว่ายินดียอมรับในวิบากอันนี้ โอเคถ้าเขาเราคงเคยทำไว้แหละแล้วมาในร่างของเขามาทวงให้เราได้ชดใช้เราก็จะได้หมดไปยินดียอมรับในวิบากนี้ก็ยินดีว่าจะเลี้ยงเขาไปแบบนี้แหละค่ะให้มันให้มันหมดวิบากกันไปค่ะก็เลยวางใจแบบนี้ก็เลยสงบสบายแล้วสุดท้ายพี่ชายก็ส่งข่าวว่าเขาได้งานแล้วไปทำงานแล้วแล้วก็สอนกิเลสต่อว่าก็ไม่ต้องไปหวังว่าเขาจะทำงานยั่งยืนถาวรหรือว่าอะไรก็รับรู้ความจริงตามความจริงว่าเออเขาไปทำงานแล้วก็ยินดีแค่นั้นไปก็จบค่ะก็เลยสงบได้ค่ะครูรุค่ะกับสาธุค่ะ
เออ ตัววุ่นวายไม่ใช่ใครอื่นหรอกนะ เราเองนะคะ กิเลสเราเองนี่แหละ ที่บงการให้เราวุ่นวาย เออ วุ่นวายมากเลย วุ่นวายร้อนรนเร่งรีบนะคะ เจ้ากี้เจ้าการ ตัววุ่นวายอยู่ที่เรานี่แหละ กิเลสทุกตัวคือตัววุ่นวายนะทุกคน คุณจะติดเรื่องไหน คุณจะอยากเรื่องไหนก็ช่างแหละ ที่คุณติดมากๆ มันนั่นแหละ ตัวนั่นแหละ มันทำให้เราวุ่นวาย ว้าวุ่น ร้อนรน รุกลี้ลุกลน เร่าร้อน มันก็ทำให้ยุ่งเหยิงอ่ะ ใจเรายุ่งเหยิง สถานการณ์ข้างนอกก็ยุ่งเหยิง แล้วตัวเรายุ่งเหยิงแล้วคิดว่ามันจะยุ่งเหยิงแต่ข้างในหรือว่ามันพูดหรือทำพฤติกรรมที่ยุ่งเหยิงออกมากับผู้คนรอบข้าง ตัวมันเนี่ย เจ้ากี้เจ้าการกับผู้คนรอบข้างไหม
เจ้ากี้เจ้าการค่ะ
ใช่ค่ะครู
มาตัวมันนี่แหละจะเพราะมันวุ่นวายแล้วมันต้องถ้ามันเก็บความวุ่นวายไหมมันจะอกแตกตายมันต้องระเบิดออกมา เจ้ากี้เจ้าการโน่นนี่นั่นกับผู้คนรอบข้าง เห็นไหมมันเลยทำให้คนรอบข้างวุ่นวายไปกับเราด้วย เป็นไงปั่นป่วนไหมทีนี้เออแล้วดันวันหนึ่งกิเลสกี่ตัวล่ะวุ่นวายกี่ตัววุ่นวายกี่เรื่องติดกี่เรื่องติดกี่อย่างฮะ
วันหนึ่งมีกิเลสหลายตัวอยู่กับครูลูก
ก็เลยวุ่นวายไม่หยุดไงเห็นไหม <laughs> แต่ว่าบางทีอาจบางทีไม่รู้ตัวด้วยนะว่าตัวเองวุ่นวายน่ะเข้าถึงความรู้สึกลึกคือมันเป็นจิตที่ละเอียดอ่อนมันจะสัมผัสได้นะคะจิตเราเนี่ยเคยสงบสงบนะหัวเราเคยว่างวันใดวันหนึ่งมีอะไรเข้ามาอยู่ในหัวเรารู้สึกว่าหัวเราเริ่มมันหายว่างว่ะมันมีอะไรมาแทนที่โอ้มันมีทุเรียนเข้ามามีความอยากเข้ามาแล้วพอความอยากเข้ามานี่หัวมันว่างไหมหรือมันคิดอยู่นั่นแหละเหมือนหัวพี่กบเนี่ยพี่สะใภ้หรือน้องสะใภ้เข้ามานี่แหละหัวหัวมันว่างไหมหรือมันคิดอยู่นั่นแหละ
ไม่ไม่ว่างค่ะมันคิดอยู่นั่นแหละค่ะมันวนอยู่
<laughs> หัวมันไม่ว่าง มันวนอยู่นั่นแหละ มันวุ่นวายไง มันวน มันวุ่นวายกับกิเลสนะคะ จริงๆทุเรียนก็ไม่มีหรอก พี่สะใภ้ก็ไม่ได้อยู่ในหัวหรอก ทุเรียนไม่ได้อยู่ในหัว แต่มันเอาเข้ามาไว้ในหัวถูกไหม
ถูกค่ะคุณรู้
ถูกค่ะ
เออ ไอ้ ไอ้รถ ไอ้รั่ว ไอ้น้ำซึมนี่แหละ มันก็รถมันก็จอดของมันแต่เอามาไว้ในหัวถูกไหม
ถูกค่ะคุณรู้
ทั้งวันเลยอยู่หัว หัวเลยวุ่นวายอยู่กับไอ้ ไอ้รถซึมรถซึมนี่ใช่ไหม
ใช่จ้ะคิดแล้วเมื่อก่อนนะครูรู้คิดแล้วคิดอีกอยู่นั่นแหละ
และ และไม่รู้ตัวด้วยนะว่าตัวเองวุ่นวาย ไม่รู้ด้วยตัวด้วยนะว่าความวุ่นวายอยู่ในหัวอยู่ในจิตวิญญาณเราไม่รู้ ไม่รู้ตัว
ค่ะครูรู้
ถูกไหม
ค่ะ
อ่านะคะ ส่วนจิตวิญญาณใครที่วุ่นวายเป็นประจำคุณจะแยกไม่ออกนะ เพราะคุณเต็มไปด้วยกิเลสคุณจะแยก ไอ้ ไอ้ที่กิ๊บพูดเนี่ยจะแยกไม่ออกนะ แต่ถ้าใครที่สงบร่มเย็นแล้ว คุณจะเห็นนะ ถ้าคุณ อ่า ลดกิเลสได้พอสมควรแล้วคุณจะเห็นว่า อ๋อ เออ ใช่ มันวุ่นวายจริงๆว่ะ ไม่ใช่ใครอื่นหรอกวุ่นวาย เรานี่แหละวุ่นวายนะคะ ดังนั้นเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ความสุขเลยว่ะ เรารู้สึกว่ากินทุเรียนไม่ใช่ความสุขเลยว่ะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าล้างได้นะ แต่ตอนนี้มันรู้สึกอย่างนี้นะคะ มันรู้สึกว่าไม่ใช่ความสุขเลย เราเข้าใจว่ามันคือความสุข มันไม่ใช่ความสุขเลย แต่มันคือความวุ่นวายที่แท้ทรู <laughs> ความวุ่นวายที่แท้ทรูนะคะ ความวุ่นวายที่แท้ทรูก็ไม่ใช่ทุเรียนหรอกนะ ความวุ่นวายที่แท้ทรูอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน
กิเลสค่ะ
อยู่ที่ใจอยู่ที่กิเลสกับครูรู้
เออ เหมือนที่พี่นิดไปเจอทุเรียนนั่นแหละ เออ ก็พลากออกไปนั่นแหละ แต่พลากออกนี่คิดว่าหัวใจมันพลากไหม หรือว่าหัวในหัวมันมีอะไรอยู่
มันก็ยังมีความอยากอยู่
จะ เออ วนเวียนอยู่นั่นแหละ กลับมาจะยังอยู่ไหม มันจะยังอยู่ไหม มันจะได้กินไหม หัวมันวุ่นวายอยู่ไหม แต่บางทีอาจจะไม่รู้ไง
ค่ะครูรู้รู้อยู่ค่ะครูรู้มันบอกว่ารีบๆหน่อย
เพราะถูก เออ เห็นไหมวุ่นวายไหม
มันว่ากับครูรู้มันบอกว่าพี่รีบๆหน่อยอย่าซื้ออย่าอยู่นาน <laughs> กลับมา
เออถึงไปทำ ถึงไปทำเรื่องอื่นพลากไปเรื่องอื่น แต่หัวมันปักหลักอยู่กับไอ้ทุเรียนไง หัวมันปักหลักอยู่ตรงนี้มันก็วุ่นวายมากเลยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย เออ ความอร่อย เราเริ่มรู้สึกว่าความอร่อยไม่ใช่ของจริง แต่ความวุ่นวายและเร่าร้อนนี่แหละ คือของจริง เรารู้สึกว่ามัน มันใช่เราเหรอ ความวุ่นวายและความเร่าร้อนเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่กิฟนะ กิฟไม่ใช่ความเร่าร้อน กิฟไม่ใช่ความวุ่นวาย แต่ว่าพอเห็นผัสสะนี้ทีไรวุ่นวายและเร่าร้อนมันไม่ใช่เรา เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความสงบของเรา เรารู้สึกว่า เราเลยเริ่มถอยนะคะว่าความวุ่นวายที่แท้ทรูอยู่ตรงนี้นี่แหละ อ้าวใครฟังแล้วเป็นไงเนี่ยฟังกิฟต์แล้วย้อนกลับทำใจในใจย้อนกลับไปหาตัวเองดูนะบางทีความวุ่นวายของพี่น้องมันอาจจะใหญ่มาก มันใหญ่มากจนมันสัมผัสรายละเอียดที่กิฟพูดไม่ได้แต่มันวุ่นวายออกมาเป็นคำพูดการกระทำ นะคะออกมาเป็นคำพูดการกระทำหรือเหตุการณ์ที่มันยุ่งเหยิงและวุ่นวาย นะคะ แต่ที่กิฟพูดเนี่ยคืออาการในจิตนะ อาการในจิตนะคะที่สะท้อนออกมาถึงความวุ่นวายแต่ของพี่น้องอ่ะอาจจะออกมาไม่ใช่อาจไม่ใช่อาการในจิตไงอาจจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างเป็นเหตุการณ์เป็นโน่นนี่นั่นนะคะ อ่าอ่าลองลองดูนะของใครเป็นไงเอาเชิญค่ะ
ค่ะขอโอกาสค่ะจากที่ครูรุให้โจทย์พี่ปุ้ยไปตอนนั้นที่ว่า พี่ปุ้ยยังแยกการคว่ำ คว่ำเอ่อคว่ำจานคว่ำอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เห็นตอนแรกที่จิตใจมัน วุ่นวายนะคะคือมันชอบที่ว่า ความสะดวกสบายที่เราจะหาของเจอเลยอะไรแบบนั้นนะคะ แล้ว แต่ว่าพอไปลองทำโจทย์ที่ครูรุให้ไปทำน่ะความวุ่นวายในใจมันก็ลดลงนะคะ คือกล้าที่จะหาช้อนหรือว่าจานชามอะไรที่มันอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่เราก็คว่ำไปรวมกันนะคะ ความวุ่นวายในใจก็ลดลงค่ะ แต่ว่าตอนแรกกิเลสมันก็ดิ้นอยู่นะคะ ค่ะครูรุ
นะตัววุ่นวายนี่เรานี่แหละ ครัวก็ครัวเราเองบ้านก็บ้านเราเอง มันจะหายากอะไรนักหนาไอ้ตัวที่ยากนี่ใคร ใช่จานช้อนไหม
ไม่ใช่จาน ไม่ใช่ช้อนค่ะกิเลสในใจเราค่ะ
เออตัววุ่นวายที่แท้ทรูอยู่ตรงนี้แหละที่เอาแยกนั่นแยกนี่ถูกไหม
ครูค่ะครูรุค่ะ
แล้วก็แล้วก็ไปโทษอีกนะว่าเดี๋ยวหาไม่เจอโน่นนี่นั่นโอ้ยมันจะยุ่งยากหาไม่เจอวุ่นวายตกลงตัววุ่นวายที่แท้ทรูอยู่ไหน
กิเลสค่ะ
กิเลสพ่อใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ กิเลสที่ ที่มันมาอยู่กับเรานะคะครูรุ
กิเลสใจเรานี่แหละกิเลสในใจเรานี่แหละมันวุ่นวายที่แท้ทรูนี่ภาษา ภาษาโลกโซเชียลนะคะ เอาใครเนี่ยตัวรู้ตัวเปล่าว่าตัวเองนี่มีกิเลสแล้วตัวเองวุ่นวายที่แท้ทรูรู้ตัวไหม หรือว่ายังคิดว่าตัวเองสงบร่มเย็นเป็นสุขอยู่ หรือว่าอ่านไม่ออก
ค่ะคุณลูกจากเรื่องที่ไปส่งกันบ้านเรื่องน้ำเข้ารถเนี่ย <laughs> พี่รู้ซึ้งเลยค่ะคุณลูก เรื่องคุณบ่ายก็อยู่ที่กิเลสตัวพี่เองค่ะคุณลูก
พอพี่วุ่นวายแล้วเป็นไง ไปจี้จี้จ้ำจี้จ้ำไชกับคนข้างนอก ให้เขาวุ่นวายตามไหม
ใช่ค่ะคุรุ <laughs> ก็วุ่นวายตามกันหมดค่ะคุรุ
เออ มีคนวุ่นวายหนึ่งคนคือเรา ส่งผลให้คนรอบข้างเราวุ่นวายไม่รู้กี่คน เห็นไหม เพราะฝีมือเราไปกระตุ้น
ค่ะ
ฝีมือเราไปกระตุ้น เราไม่ใช่แค่แรงเหนี่ยวนำที่วุ่นวายนะ แต่เรากระตุ้นด้วยคำพูดการกระทำลีลาท่าทางของเราที่มันแสดงออก วุ่นวายหนึ่งคน ถ้าคนข้างนอกเขาลด เขาไม่ได้ฝึกการลดกิเลสไว้ เขาก็จะดิ้นและวุ่นวายไปตามคนนั้นแหละ เออ แต่ถ้าเขาลดกิเลสได้ดีแล้ว คุณวุ่นวายมา เขาจะวุ่นวายตามคุณไหม คุณวุ่นวายอยู่คนเดียว แต่เขาฝึกลดกิเลสดีแล้ว เขาจะวุ่นวายตามคุณไหม
ก็ไม่วุ่นวายตามค่ะ
เราเขาไม่วุ่นวายตาม เพราะเขาฝึกลดกิเลสมาดีแล้ว แต่คนทั่วไปนี่ฝึกลดกิเลสมาดีแล้วหรือเปล่า
ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ฝึกกับครูรุ
เออ ก็เลยวุ่นวายไปตามใคร ใครมันคนต้นเรื่อง
วุ่นวายไปตามที่หมดเลยค่ะครูรุ
เออ วุ่นวายตามไอ้คนต้นเรื่องนี่แหละ เออพี่น้อง
วุ่นวาย
เออ
ตามตามนักลดกิเลสค่ะ
เออ ไอ้เรานี่แหละตัวป่วน เห็นไหม
มันหายแล้วค่ะครูรุ
เออ ไม่ใช่แต่พี่นิด คนมีกิเลสเป็นอย่างนี้ทุกคน แต่แค่บางที เอ่อ จิตวิญญาณละเอียดไม่พอจึง จึง จึงอ่านไม่ถูก อ่านรายละเอียดที่กิ๊บพูดไม่ได้ แต่ถ้าจิตวิญญาณที่มีรายละเอียด ฝึกอ่านรายละเอียดแล้ว จิตวิญญาณที่ละเอียดแล้ว ลดความหยาบลงได้แล้ว มันจะ จะ จะฟังรู้เรื่อง อ้าว แต่ละคนนี้ ตัวว้าวุ่นทั้งนั้นแหละ กิเลสมากเท่าไหร่ ว้าวุ่นและวุ่นวายมากเท่านั้น มีไหมใครจะพูด มันวุ่นวายมาบางทีวุ่นวายออกมาเป็นอาละวาดเลยก็ได้ <laughs> อันนั้นน่ะหยาบไปเลยนะ เพราะวุ่นวายหนักมากก็เลยอาละวาดซะเลยนะคะ วุ่นวายหนักออกมาเป็นคำพูดนี่ไม่รู้ตัวนะ คำพูดว่าเขา
ขออนุญาต
คำพูดเหน็บแนมเขา ในตัวเองวุ่นวายอยู่ข้างในจนออกมาเป็นคำพูดยังไม่รู้ตัว เห็นไหม อ่ะ เอามามาลุงโย
อ่า เทสเสียงครับได้ยินชัดเจนไหมครับ
ชัดทั้งชัดทั้งเจนค่ะ <laughs>
<laughs> โอ้โหความวุ่นวายนี้มันจะแพ้ลุงโยได้อย่างไรล่ะ โอ้ยวุ่นวายจนตัวเอง ป่วย ป่วย ป่วยป่วยถึงชนิดว่า วิกลจริตเลยนะหมายถึงบ้า <laughs> ป่วยจนบ้าเออก็ ก็เมื่อก่อนมันป่วยอีกแบบหนึ่งพอมาเจออาจารย์ อาการป่วยแบบแบบ แบบที่มันเป็นเคยเป็นอยู่ก่อนมันก็ค่อยๆทุเลาลง แต่มันได้อาการป่วยใหม่สิ อ๋อไอไอป่วยวุ่นวายไง <laughs> วุ่นวายมันจะเอาดีจาก คนโน้นมันจะเอาดีจากคนนี้ เรื่องของมันได้ป่วยใหม่ ป่วยวุ่นวายยึดดีตัวเองเนี่ยดีอยู่คนเดียว <laughs> คนรอบข้างเนี่ยไม่มีใครดีเลย <laughs> วุ่นวายจนตัวเองเนี่ย <laughs> ป่วยจน จนถึงขั้นประมาณว่าวิกลจริตบ้า <laughs> เออ เออ แล้วก็ พออาการดีขึ้นหน่อยก็ มันวุ่นวายเหมือนเดิม <laughs> วุ่นวายเหมือนเดิม จนล่าสุดก็ อ่า ครูต้องให้ว่า กลับไปตั้งศีลใหม่ <laughs> กลับไปเริ่มที่อาหาร กลับไปเริ่มที่อาหารส่งกันเรื่องอาหารอย่างเดียว เออ ก็ดีนะครับ สรุปว่าเมื่อเรามีสติอยู่กับ สิ่งหนึ่งสิ่งใด มันทำให้เรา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 ลดความวุ่นวายลง ก็เริ่มมาจับ ส่งกันบ้าน เรื่องอาหารอย่างเดียวไม่เอาอันอื่น มันก็ค่อยๆลดความวุ่นวายลงความวุ่นวายลงเราไม่ใช่ว่าจะจะไม่เหลือความวุ่นวายความวุ่นวายมันมันก็ยังมีแต่มันเบาบางลง ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับ